ว่ากับก็มีแต่แนวใดล่ะว่าโอ้แม่งคือหลายแต่
เอาเอาพี่น้องเนาะสวัสดี เอฟ ซี ทุกทุกท่าน
หลาย
ครับผมเนาะเอายินดีต้อนรับเข้าสู่ทีมงานมหาเฮงครับผมเนาะเอาวันนี้คืน อ่าโค้งสุดท้ายก็ว่าได้พี่น้อง
ไม่ใช่เลยนะ
สำหรับแนวทางอาจารย์เล็กครับผมเนาะ
แต่แล้ว พ่อใหญ่มานำบ่มา
เลขสวด อ่าเงินได้อพี่น้องเด้อ
อืม
เนาะงวดที่ผ่านมานี่พี่น้อง อ่าหนึ่งหกเด้อพี่น้องเด้อ
ชุดนี้เหรอ
ชุดนี้แหละชุดนี้แตกเนาะ เข้า สองตัวบนเด้อพี่น้องเด้อ หนึ่งหกครับผม เนาะสำหรับคืนนี้ รอติดตามไปพร้อมๆกัน เนาะพี่น้องว่าจะ ได้ตัวไหน เนาะ อย่าพลาดครับผมเนาะ
เจ้าอธิษฐานบ่เจ้าเจ้า
เป็นเลขสวด เงินคือเก่า เด้อพี่น้องเด้อ รอติดตามไปพร้อมๆกันสำหรับวันนี้ใครที่รอแนวทางอาจารย์เล็กเม็ดเดียว อ่ายินข่าวว่าฝันดีว่าอาจารย์
ฝันดีอยู่
ฝันจังได
อันนั้นได้ก่อน
ฝันว่า ได้ไข่มดแดง ไปเอาห้างเดียวต้องได้เต็มคู่ <laughs> หลายเดียว
หื โอ้ไปแง่ ไปแง่ไข่มดแดง โอ
เนี่ยไข่มด้แดงห้าง ก็บ่ใหญ่เด้
อ่ะ
แต่ว่าไปพี่บางก่อนดีแหละฟ้าไข่คือหลายเดียว
เออไข่ที่ตรงเหรอติ
เลยเอาคู่ไปใส่เอา
โอ
บ่บ่คิด้ว่ามันสิได้หลายปานนั้นนะ
โอ้
ได้เต็มคู่หมอกกอกเนาะ
ได้เต็มคู่เลย
โอ้คือคักเดียว
ป้าโทษป้าโทษเอาพี่น้องเอ้ยฝันดีแล้วว่าสั่น เนาะเอารอว่า วันนี้
เนี่ยครับ
อ่า อ่าเพิ่นจะ
โอ้โทรศัพท์บ่
ทำพิธี สวดขอโชคพี่น้องเนาะนี่พี่น้องเนาะ จะได้ตัวไหน
โอ้นั่งอยู่ควายแล้วบัดนี้
รอติดตามไปพร้อมๆกันครับผมเนาะ อย่าพลาดครับผม พี่น้อง เดี๋ยวหมุนพาไปฝั่งนี้ มาดูพร้อมๆกันสำหรับ ตัวเลข แนวทางของ ใครที่รอได้พี่น้องเด้อ ฝากกดไลค์กดแชร์ เป็นกำลังแรงใจครับผมเนาะสำหรับ เลขขันน้ำมนต์เนาะ งวดที่ผ่านมาหนึ่งหกเต็มเต็ม
เขียนอยู่บ่ล่ะนี่เนาะ
แล้วก็ อาจารย์เรียกว่าเห็นอยู่ ถูก
หนึ่งเจ็ดนะ
หนึ่งเจ็ดแดงจึงครึ่งพี่น้อง เนาะ แอดมินกับเบิ้งตะกล่องระบาด เนาะต่อไปเห็นตอนในตัวขันน้ำมนต์นี่แหละพี่น้อง วันนี้พร้อมมาก
นี่พร้อมมากโอ้
อ่าพร้อมมากเพราะว่าอ่างน้ำมนต์ก็ได้มาใหม่
งามมากสวยงาม
อ่าวางหัน บ่ชัดเจนพี่น้อง ขาดกะอันนี้ แต่งวดนี้
ยังว่าถ่านี่เนาะ
เอา โอ้สามตัวได้งานพี่น้อง
สามตัว
อ่างวดที่ผ่านมาถาดรองรับได้แค่สองตัว ก็เลยแตกแต่หนึ่งหกพี่น้อง เอามาลุ้นไปพร้อมๆกันครับผม
ขวดบ่ อืมนี่ก็ตรงนี้
มื้อนี้บ่มีขวดมัน
นี่ก็ต้องหอม
โอ้แมงหลายอีหลีนะ
อืมเพราะว่า
อืม โอ้ปิดไป แล้วแม่งลงเนี่ยก่อน
มัน บ่ทันได้สงัดเนาะคนเนาะ
อืม
โอ้เด็กแบบแม่ที่ไร อ้าว
อ่าตั้งจิตอธิษฐานไปพร้อมๆกันครับ อืม เอาพี่น้องเนาะ อ่ะ จะคดีต้องเด็กกว่านี้เพราะว่าจะได้เงียบพี่น้องเนาะแต่ว่ามันนี่ก็เอา ธรรมดา เสียงไก่พี่น้อง อืม มาลุ้นไปพร้อมๆกันครับผมกำลังจะเริ่มพิธีเด้อพี่น้องเด้อ อืม อืมเอาพี่น้องเนาะ นี่ผัก กำลังเริ่มเลยพี่น้องเนาะกำลังเริ่มทำพิธี รอติดตาม ไปพร้อมๆกัน อืม เอาพี่น้องเนาะ เอาฟัง อ่าทำพิธี เนาะพี่น้องเนาะ พี่น้องเนาะ อืม
น้ำมันบ่ดิน
อืม
น้ำมันบ่ติงเลย น้ำนิ่งครับ
น้ำนิ่งๆ พี่น้อง เป็นยังไง
ตัวนี้สุดแล้ว
อืม
อารมณ์เก่าคือสุด
ฮะ
อารมณ์ของเก่ามันสุดแล้ว
อืมเอาพี่น้องเนาะเสร็จสิ้นแล้ว พี่น้องเนาะพิจารณาเบิ่งเอาเด้อพี่น้องเด้อ เดี๋ยวรอนำกันว่าจะเห็นเป็นตัวไหน นี่คือเรียบร้อยแล้ว
หาเหรียญซุมมันดีๆนะมาเฮ็ด
ฮะ
จบเจียนี่มาเฮ็ดให้เรา หาเหรียญซุมจบเจียมาเฮ็ดมันค่อยนะ มันค่อยเป็นตัวงาม
เออ
อันนี้น้ำมันบ่ติงนะ
อืม
มันเป็นน้ำบางเหรียญอยู่เด้
โอ้เป็นน้ำเรียนพร้อม
แม่นเป็นน้ำบางเหรียญ
ขึ้นอยู่กับของที่เราทำด้วย
แม่น
เนาะ
อยู่น้ำมันนั้นเฮานำ
อืม
เป็นไรขาดพัดเก้า
อืม
บอกไงหนึ่ง
เบิ่งดูบัดนี้
อืม
เห็นเป็นตัวใดล่ะพี่น้องเอ้ย อืม
อันนี้ว่าเลยนี่บ่เป็นหยัง
ฮะ
อันนี้อันนี้ว่าเลยไผเห็นอันใดก็ว่าไปเลยแต่ว่าเฮาไปสวดอยู่ภูมิเฮาอดเอาซะกัน
โอ้ว่าได้
โอ้
อ๋อเพิ่นให้วิเคราะห์ได้อ๋อว่าเป็นทำน้ำมนต์
แม่นว่าไปเลย บ่บ่ได้ว่ากัน
อืม ที่ว่า
ว่าอั่น
อืมพี่น้อง อ่าเห็นเป็นตัวไหน
เปิดตัวนอกบ่เข้าก็หกแล้วนะตัวใหญ่ๆ
อืม
แล้วก็ห้าด้วยนะเอาสองสองในขันน้ำมนต์นะพี่น้องเนาะ
หืม อืม
เฮ้ย
มันนั่น น้ำก็บ่ติงว่าน้ำเนาะน้ำนิ่งคักเด้น้ำอืมธรรมดามันสิ
เนาะ ดูยากดูยากอยู่ในงวดนี้นี่ อ่า
หมุนนี่นะ
จริงตัวเดียวที่เป็นนั่น
ฮะ
ขอตัวเป็นจริงด้วย ตัวหนูจริง
บ่น้ำไหมน้ำน้ำ
อืม
ไม่ไม่จากในแองมั้งนี่มาป่า
อืม
ไม่อยากได้ถังเนาะแต่ถังเน่นเปิดมาไม่เนาะ
อ่าดูยากอยู่เด้อพี่น้องเนาะที่
เมื่อนั้นก็บ่ทิ้งเมื่อนั้นลงหนังสือ
ทิ้งตัวเดียว
อืม
แต่ว่าอยู่ในจอก็สวยอยู่นะ
อืมเห็นเป็นตัวไหน
เป็นทั้งแปดห้าทั้งเก้าห้าไปแล้วครับ
หึ เป็นยังไง
แอดมินเจี๊ยบค่ะ พี่น้อง
อ่า
นี่นะ
ศูนย์เก้า
ครับผม
เจ็ดก็ได้เลยเก้าก็ได้เลยเนาะปกติไป
อ่า
เก้า
ตัวนี้ศูนย์มั้
ที่แน่ๆมีเก้า
นี่มันจอดกันขนาดสี่ศูนย์อยู่
ศูนย์เนาะ ตัวนี้ล่ะ เก้าบ่
มันจะมาจากศูนย์
ที่บขอดหัว
ตัวนี้เป็นหัวแล้วนี่จังสิเป็นหยัง
เจ้
ชูกับขางนะ ตัวกลาง
ปีนทางบ่
ตัวกลางกับขางนะตัวกลาง
เอาลอง
ลองกลับดูสิ
อืม
อ๋อจะเป็นศูนย์เก้าเจ็ดเลยนะศูนย์เก้า
เพราะว่า
จืบ
เก้า
อืม
ตัวไม่หลาย
กลับเบิดสู่ตัวนี่ล่ะ
เฮ้ยนั่นเห็นว่าสองเสียงแล้วนั่น
นั่น
มันจะมู
เก้า
เด้
อยู่เลย
อีกให้มันหักก็ปลามันหักเลย
เออมันหันไปทางโน้นเหรอ
อืม
นั่น
อืม เป็นตัวได้แล้วพี่น้องเอ้ย ตัวแรกศูนย์
แค่สามตัว
เนื้อกันนะ
ตัวนี้คือพอเก็ตพอเก็ตไป
เนาะ ตัวนี้ต้องเป็นเจ็ด
ศูนย์เก้าหนึ่งศูนย์เก้าเจ็ดไปแบบนั้นเลยมาให้ ไปได้ไหม
อืม
ตัวกลางเป็นหกเลย
หืม
หมอว่าไงนะ
โอเค
พี่น้องเห็นเป็นจังได
ไม่ก็หกแต่หกบิดหัวนะ
บิด
ตรงนี้จากหกบิดหัวที่
อืม
แต่ปิ้นขึ้นมาข้างบนก็กลางจะเป็นเก้า
แต่ว่ามัน
จะเล็กคิดว่า น่าจะ
อันนี้ก็จะเป็นเจ็ด
น่าเจ็ดอยู่แล้วเนาะตัวแรกเป็นศูนย์เนาะ อ่าตัวตัวนี้แหละ
อ่า ตัวนี้
การปัดตัวตัวใด
อืม
แต่ว่าตัวใด
ต่อไปว่าเป็นหก
เห็นเมื่อเราเขียนเราเขียนไม่ได้เขียนไม่ได้เห็น
เก้าหัวขึ้นมาข้างบนก็เป็นเก้า
เขียนไว้
เอ้
เขียน
แล้ว
เขียนไม่ได้เห็นเห็นใน
ไว้แล้วบ่
อ่า
ศาสตร์
ปาดโทษเขียนไว้ศาสตร์แล้วเพิ่นว่า
ก็น่าจะเป็น พี่น้องเอ้ย อืม มันจะเป็น
เบิ่งยากเนาะ
เจ็ดเจ็ดก็จะเป็นนะ
โอ้
เออ
เบิ่งยากเลยแต่ว่าเลี้ยงกันเนาะ
ถ้าเป็น ถ้าถ้าเป็นเจ็ดได้ไหม หรือมัน
ได้
เจ็ดเจ็ด ได้ไหมหรือว่าต้องหกเจ็ด เก้าเจ็ด
นั่นละมันหกเจ็ดแล้ว
เนาะแต่ว่าตัวแรกนี่
โอ้
มันตัวแรกมันศูนย์อยู่แล้วล่ะ
ก็ต้องตีเป็นศูนย์อยู่แล้ว
ตัวหน้าศูนย์เลย
เออตัวตัวที่สองน่ะหกวะระว่า
อืม อ่า
เจ้าเขียนแล้วหกดู
บ่หกกับสองนี่แหละ
อันนั้นละ
อืม
มันไม่มีหางไหมหางน้อยเดียว
แต่ว่าหางมันสุดนะ
อืม
หางหางสุด
อืม
มันเบิด
อ
สุดหมดซะก่อนื
ก่อน
ม
หก
อ่า
นะ
ที่เราไปขายคนเม็ดแกงมันถือได้ยิน
อืมพี่น้องเนาะ
คนมันมือมือมือถือรถ
อืม
ไปชาวบ้านพาไปใช่ไหม
เอาได้มีเป็นบ่ นี่พี่น้อง
ว่านเดียวนี่
อืม
เหี้ยเต็มขว้านึง
อืมเอาพี่น้องเนาะ
จูบไปไฟบ่ จูบไปไฟห้องค่ะ
ไป ลงไป
ไปหาไฟมันตัว
อืม ไปตั้งไปวิเคราะห์บ้างพี่น้องก็จะเขียนลง
ที่แล้วนะคะ ต่อไปก็แล้วก็เขียน
อืม
เดี๋ยวเราวิเคราะห์ เมื่อบานนี่
โอ้แม่งหลายพี่น้อง
โอ้มานั่นจอแบตได้ไปแล้วนั่งไม่ได้
เออเออห่วยแม่งอันนี้กัดคนบัดนี้
อืม
นั่นกัน
แม่งกัดคนแล้วพี่น้องเอ้ย
ปี ปี
นี่นะ
นกปี
อืม
หางไก่ดู
ไปเลย ใช่
เอาพี่น้อง
ปีเลย
อ่าเป็นยังไงบ้างสำหรับ
โอ้
อ่าชุดนี้
มาแต่ว่าแมง
อืม แม่งหลายพี่น้องต้องดูไล่นี่พี่น้องจังสีแม่นเพราะว่า
เก้าเจ็ด
อ่าศูนย์เก้าเจ็ดศูนย์หกเจ็ดไป
อืม
เออแล้วเออแล้ว
อ่า
เก้าก็ได้หกก็ได้
เนาะ
เออ
อืม
หกตัว
อ่า
ตัว
ท้ายเจ็ด
ศูนย์
เดียวกันเด้มันเดียวกัน
ครับ อ่า
อ่า ศูนย์หกเจ็ดศูนย์เก้าเจ็ดเขียนเลย
เห็นเลยเนาะ
อ่า
ศูนย์หก
อืม
หกกับเก้าตัวเดียวกันแค่กลับหัว
อ่าเพราะว่าหกก็
ทุกปี
อ่า
อืม
ทำหัวปี
ต้องหันต้องหันกับจับหัวเนี่ยพวกนั้น
หัวของหก
อ่าหกหกสวยเลยงวดที่ผ่านมาหกกับเก้านะ
เออ
อ่าโค้งสวยอยู่
โอ้ยมันยืนตรงไฟมันก็แล้วพร้อม
เอาพี่น้องเนาะ
ก็กลับ
จะสรุปให้ครับผม
ถ้าเก้าไม่ใช่เก้าเป็นหัวไม่มี
อ่ามีแค่นั้นแหละศูนย์ เก้าเจ็ดศูนย์หกเจ็ด แล้วก็ศูนย์
เอา
นั่งน้ำบ่ได้เลย
หนึ่งหนึ่ง
เออนั่งนั่งไปได้
อ่า
มันใกล้เคียงกับอะไรเอสอันนี้แอดไม่เกียเพิ่ม เพราะว่า ทะเบียนรถอาจารย์เล็ก
อ่าศูนย์เจ็ดเจ็ดเจ้
เพราะว่ามันนั่งคันนี้มากพี่น้องไฟเลี้ยวไปเลี้ยวมามันใกล้เคียงกันมากเลยกับคันน้ำมันนะ
อ่า อืม อ่าก็มีโอกาส
ศูนย์เจ็ดเจ็ดนะ ทะเบียนรถเอา นี่ซ้ำนี่
อืม
เป็นแนวทาง
อืม
กันได
อืม
อ่า
ศูนย์เจ็ดเจ็ด
อืม
ใกล้เคียงกับเราเอ๊ะเลย
ค่ะ
โอ้แม่งหลายพี่น้อง
โอ้เป๊ะเลยนะ
เออ แมงเยอะ
เนาะอ่าแคปหน้าจอเอาครับผมเนาะ
ค่ะ
อ่า
สรุป
อืมนี่แหละคือชุด
โอ้ศูนย์เก้าเจ็ดค่ะ คุณจันค่ะ
อืม
เอาขอให้เฮงขอให้ปังนะทะเบียนรถนะคะศูนย์
ก็ขึ้นอยู่กับ
อ่าเจ็ดเจ็ดศูนย์ศูนย์นะแล้วแอดมินจะตัดให้มันไข่
อ่า เพราะว่าคล้ายๆแล้วเนาะเจ็ดกับ
คล้าย
รุ่นไปอีกแล้วมั้ง
คล้ายกันเลยไหม
เนาะ
ๆคล้ายๆก็เลย
เนาะ
ศูนย์หกเจ็ดของเรามันเจ็ดเจ็ด
ให้เอฟซี
อืม
ศูนย์
พิจารณา
อืม
ให้ เอฟ ซี พิจารณามึง
อ๋อแคป
หมดรุ่นไปอีกแล้วเขา
หน้าจอได้พี่น้องเด้อฝากตอนพ่อแม่พี่น้อง เอฟซี
ไป
ทุกคนทุกคนครับผมขอให้เฮงๆปังๆครับ
ไปไปเต้เจ้าได้มากเจ้าเจ้า เอาหมดรุ่น
จะมักไป
เก้าที่เบาเคย
เนาะ
บ่ต้น